ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 21 มกรานะคะ เป็นวันตรุษจีนนั่นเอง ชุดแต่งภายนอกกับชุดหน้าจอลูกปัดจัดฟรีให้เลยนะคะครอบไฟหน้าก็ไม่เคยพลาดนะคะ คันนี้เราก็ใส่ยางตัวโอตานินะคะ โอตานิ 26570 R16 ลูกปัดใส่ใจถึงขั้นขนาดใส่สัปดาห์ยางสัปดาห์ที่ 1 นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีวันตรุษจีนนะคะซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 21 มกรานะคะ เป็นวันตรุษจีนนั่นเอง เราก็โชว์รูมเราก็เดี๋ยวก็จะมีการไหว้ตรุษจีนกันนะคะ แล้วก็มีจัดงานเลี้ยงปีใหม่บริษัทด้วย แต่ก็วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่เป็นฤกษ์งามยามดีนะคะ ก็ลูกปัดก็มีปล่อยรถวันนี้หลายคันเลยนะคะ เคสนี้เป็นคันแรกของวันนี้นะคะ วันนี้ลูกค้ามารับที่โชว์รูม คันนี้เราก็แต่งเป็นสไตล์เรียบหรูนั่นเองนะคะ คันนี้ลูกค้านำไปใช้งานบรรทุกค่ะ ก็เลยจัดเต็มในเรื่องของช่วงล่างให้ด้วยนะคะ คันนี้ชุดแต่งภายนอกกับชุดหน้าจอลูกปัดจัดฟรีให้เลยนะคะ ในส่วนของอัพแต่งอัปเกรดภายในเพิ่มเติมลูกค้าซื้อเพิ่มอัปเกรดอยู่ที่ 3 รายการนะคะ รายการอื่นๆลูกปัดแถมหมดเลยนะคะคันนี้มาดูกันค่ะว่าคันนี้ลูกปัดจัดโปรโมชั่นพิเศษขนาดไหนกันเลยนะคะ คันนี้ลูกปัดทำสีกันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยค่ะ พร้อมใส่ไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยเลยนะคะครอบไฟหน้าก็ไม่เคยพลาดนะคะ โลโก้ใส่ให้เรียบร้อยเลยทำสีกันชนหน้ามีข้อดียังไง มีข้อดีก็คือทำให้รถเราน้ำหนักเบานะคะถ้าเวลาเราใส่กันชนเหล็กไปเราจะเพิ่มน้ำหนักในตัวรถอยู่ที่ประมาณ 25 กิโลกรัมนะคะ ตัวกันชนเหล็กนะคะ ตัวนี้ก็เป็นใช้วิธีทำสีเอาเนาะ แล้วก็ตัวชายกันชนล่างหูแดงนะคะ มีไฟ daylight อยู่ด้านข้างแบบนี้ลูกปัดก็ใส่เพิ่มเติมเอาเพิ่มความหรูหราเพิ่มความมีอะไรขึ้นมานิดหน่อยนะคะ พร้อมคิ้วตัว C แบบนี้เลยค่ะ เก็บทุกจุดเก็บทุกรายละเอียดให้ลูกค้าเลยนะคะ แล้วก็คันนี้เราก็ใส่ยางตัวโอตานินะคะ โอตานิ 26570 R16 ลูกปัดใส่ใจถึงขั้นขนาดใส่สัปดาห์ยางสัปดาห์ที่ 1 นะคะ ปี 2023 เลยค่ะ จุดไหนที่เราใส่รายละเอียด แล้วก็ใส่ใจในเรื่องของการตกแต่งลูกปัดไม่เคยพลาดสักจุดนะคะ ดูแลแม้กระทั่งเรื่องปีผลิตของยางให้ลูกค้านะคะ มาพร้อมกับกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถแบบนี้ เราก็เก็บรายละเอียดทุกจุดเหมือนกันนะคะ มาพร้อมกับบันไดข้างแบบนี้เลยค่ะ ชุดแหนบชุดโช้คลูกปัดก็จัดฟรีให้ลูกค้านะคะ ปัดบอกแล้วนะคะว่าโปรโมชั่นเดือนนี้ลูกปัดพิเศษให้จริงๆ ลูกปัดใส่โช้คเปลี่ยนโช้คเสริมแหนบ4เส้นให้ลูกค้านะคะ ข้างละ2เส้นนะคะ กันชนท้ายแบบนี้เลยค่ะ ไม่ต้องติดสติกเกอร์คันนี้ขอเป็น clean clean แบบนี้เลย ไม่พอค่ะ ตัวนี้เราทำอะไรเพิ่มเข้ามาอีก นี่เลยค่ะ กุญแจ KOS นะคะ กุญแจ ระบบ Push Start นะคะ คันนี้ไม่ได้มีมากับตัวรถนะคะ ถ้าพี่ๆเห็นด้านหน้าอาจจะเห็นว่าเป็นคันนี้เป็น4ประตูหรือเปล่า ไม่ใช่ เป็นตอนเดียวของเรานั่นเองนะคะ นี่เลยค่ะ มาพร้อมกับตัวเรือนไมล์ของไททันแล้วก็พวงมาลัยนะคะ อัปเกรดภายในชุดหน้าจอลูกปัดทำให้เรียบร้อย เดี๋ยวลูกปัดจะดูว่าเราทำอะไรบ้างนะคะ ปัดก็จะใช้วิธีเหยียบ เบรกนะคะ แล้วปัดก็กด รถเราติดแล้วนะคะ ติดแล้วปุ๊บจอก็ทำงานแบบนี้ พวงมาลัยเรือนไมล์ตัวนี้ปุ่มควบคุมปุ่ม Cruise Control ตัวนี้สามารถสั่งงานได้ กดปุ่มนี้ไปแล้วเราขับความเร็วประมาณ 80 ขึ้นไป 60 ขึ้นไปก็ได้แล้วค่ะ กดลง1ครั้งนะคะ นี่คือการล็อกความเร็ว เราดูล็อกความเร็วจากที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ ฟังก์ชันฝั่งนี้เป็นฟังก์ชันเกี่ยวกับตัว หน้าจอนะคะ บวกลบเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ปุ่มอื่นๆใช้งานก็ ปุ่มนี้ เปลี่ยนคลื่นวิทยุได้นะคะ แต่อื่นๆก็คือเป็นปุ่มที่เราไม่ได้ติดตั้งมานะคะ เราติดตั้งเป็นพวงมาลัยของแท้นะคะ เรือนไมล์ของแท้นะคะ เบิกศูนย์นะคะ ฝั่งนี้ก็จะใช้งานได้ Cruise Control ประมาณนี้เนาะ ถ้าเรายกเลิกเราก็กด cancel อีกทีนึงก็คือทำงานนะคะ ระบบกุญแจเราก็ใส่เป็น Push Start ให้ลูกค้า พี่ๆท่านไหนสนใจการอัปเกรดภายในแบบนี้นะคะ ก็สามารถแจ้งลูกปัดให้ลูกปัดทำการอัปเกรดแบบนี้ให้เลย หลังๆมานี่ลูกค้าชื่นชอบภายในในความสวยงามของเรานะคะโฟวิวของเรามีเกียร์ออโต้แบบนี้นะคะสำหรับพี่ๆผู้หญิง หรือพี่ๆผู้ชายที่ขับเกียร์ manual แล้วรู้สึกเมื่อยรู้สึกเหนื่อยนะคะ แนะนำให้ซื้อเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เพราะว่ามันขับสบายจริงๆ แล้วพอเราอัปเกรดภายในแล้วเนี่ย มันก็จะสวยงามแบบนี้ ดูภายในไม่เหมือนรถตอนเดียวเราเลยนะคะ ภายในสวยมากๆ เดี๋ยวลูกค้ากำลังจะมารับรถนะคะ นี่ตากล้องนะคะ เผื่อใคร ไม่เคยเห็นตากล้อง <laughs> โอเคค่ะ ก็ คันนี้แต่งถูกอกถูกใจพี่ๆท่านไหนบ้างไหมคะ ถ้าเกิดว่าคันนี้แต่งถูกใจพี่ๆท่านไหนอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้ลูกปัดด้วยก็ได้นะคะ กดติดตามไว้เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ลูกปัดเนี่ยค่ะ มีกำลังใจแต่งรถสวยๆแบบนี้ แล้วก็มาติดตามกันว่าคันหน้าค่ะ ลูกปัดจะนำรถอะไรไปส่งที่จังหวัดไหน แล้วก็แต่งแบบไหนนะคะ วันนี้ลูกปัดขออนุญาตไปเตรียมตัวส่งมอบคันนี้แล้วก็เตรียมตัวไปไหว้ตรุษจีนก่อนนะคะ เดี๋ยวสายๆก็ไปส่งอีกคันหนึ่งวันนี้ขออนุญาตไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย